ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับโอเคครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่ลิเวอร์พูลนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับ เปิดเกมมาครึ่งแรกนะครับในนาทีที่ 10นะครับไลอันคาเฟแบ็กนะครับได้ทำประตูนะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับขึ้นนำนะครับด้วยสกอร์1-0นะครับ และก่อนจบครึ่งแรกนะครับในนาทีที่ 29 นะครับโอโกเอกิติเก้นะครับได้ทำประตูหนีห่างนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนะครับขึ้นนำ2-0นะครับก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับเปิดเกมมาครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ 58 นะครับเอดิซานเก้นะครับได้ทำประตูนะครับทำให้เอเวอร์ตันนะครับตีไข่แตกนะครับเป็น2-1นะครับก่อนจบ 90 นาทีนะครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับได้เฉือนชนะเอเวอร์ตันนะครับไปด้วยสกอร์2-1นะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เรอัลมาดริดนะครับพบกับเอสปันยอลนะครับคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์2-0นะครับ ต่อไปคู่ที่2นะครับบียาเรอัลนะครับพบกับโอซาซูน่านะครับคู่นี้นะครับบียาเรอัลนะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับพบกับ By เยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้นะครับ By เยิร์นมิวนิกนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์4-1นะครับและคู่ที่2นะครับ RB ไลป์ซิกนะครับ พบกับโคโลนนะครับคู่นี้นะครับ RB ไลป์ซิกนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์3-1นะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับอย่างคู่เวโรนานะครับพบกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้นะครับได้จบเกมด้วยสกอร์1-1นะครับและคู่ที่2นะครับ อูดิเนเซ่นะครับพบกับ AC มิลานนะครับคู่นี้นะครับ AC มิลานนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์3-0นะครับต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ลำพูนวอริเออร์นะครับพบกับนครราชสีมา FC นะครับคู่นี้นะครับได้จบเกมด้วยสกอร์2-2นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพจลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ